สวัสดีครับพี่ประเจตครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเรามาที่กองปราบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆท่านจะคิดว่ามากองปราบนะครับต้องมีคดีความซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่วันนี้มาเรามาเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคพันตำรวจตรีพันตำรวจโทประเจตนะครับข้างๆเรางานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
โอ้ครับ เอ่อ คือ เอ่อตอนนี้นะฮะเอ่อเรื่องการคุ้มครองบริโภคอะเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมนะครับเอ่อในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะฮะตั้งตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเราก็จะ
ครับ ครับ
เอ่อเกี่ยวข้องกับ เอ่ออาหารการกินนะฮะ
กินอยู่ใช้ตื่นขึ้นมาก็ต้องจิบกาแฟแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอุปโภคทันทีเลยครับ
เอ่อ จิบกาแฟ ครับผม
ครับ
นะฮะ เรื่องอาหารนะฮะไม่มีคุณภาพอาหารเสริมอาหาร
ครับ
ต่างๆชนิดที่เราดื่มเราทานเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหมดนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็เกี่ยวข้องนะฮะ เสร็จแล้วเราจะออกไปทำงานเราเข้าห้องน้ำนะฮะอาบน้ำชำระร่างกายมันก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาตรฐานกรรม
ครับ ใช่ครับ
นะฮะซึ่งตั้งแต่ฝักบัวนะฮะ
ครับ
นะเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ
ก็เกี่ยวอีก
เรื่องของฝักบัวน้ำอุ่นนะครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการบริโภคทั้งนั้นเลยครับต่อเลยครับ
เครื่องทำน้ำอุ่น ครับผมนะฮะ
ครับ
เออมันก็จะเกี่ยวข้องนะฮะเสร็จปุ๊บเอาน้ำเราออกไปทำงานฮะเราขับรถ
ครับ
ก็เกี่ยวข้องอีกนะตั้งแต่ยางรถยางในรถยนต์
ครับ ครับ ครับ
เอ่อจักรยานยนต์นะฮะสิ่งเหล่านี้
อืม
ต่างๆเหล่านี้อืม
ครับ
เอ่อสายนะฮะการอากาศกระจกนิรภัยอะไรต่างๆเราใช้รถ
ครับ แล้วถึงบางครั้งเวลาเราไปซื้อของอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งของมันไม่ได้ได้คุณภาพเราจะทำยังไงเราก็ไม่รู้
ครับ ถูกต้อง ครับ
ครับ
นะเอ่อ
<laughs> นะครับซึ่งการประชุมวันนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงกับผู้บริโภคบ้างครับ
เอออย่างนี้นะฮะคือวันนี้นะฮะบกปคบเนี่ยกองปราบปรามคุ้มครองบริโภคเนี่ยวันนี้
ครับ ครับ ครับ
<coughs> ได้นำเอาลักษณะหน้างานต่างๆนะฮะ เอ่อของเราที่รับผิดชอบอ่ะเช่นงานเอ่อคุ้มครองบริโภคนะครับงานผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมนะ
ครับ ครับ
งานอาหารและยานะฮะ
ครับ
สามหน้างานใหญ่ๆเหล่านี้
อ๋อ
เราเอามาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มีจิตใจอาสาร่วมกันนะฮะสมมติว่าท่านไปพบ
ครับ
ไม่มีไม่ดีไม่ชอบ
อ๋อครับ
สามารถที่จะแจ้งมานะฮะช่องทางการแจ้งกันหนึ่ง
ครับ ครับ
ทางโทรศัพท์
ครับ
นะฮะหนึ่งหนึ่งสามห้า
ครับ
นะครับแล้วก็หรือทำจดหมายนะฮะหรือโทรศัพท์มา
ครับ
นะฮะ สายด่วนหนึ่งหนึ่งสามห้าเนี่ยอันนี้จะสำคัญนะฮะแจ้งข้อมูลแจ้งสิ่งเหล่านี้มาได้นะฮะแล้วเราก็จะมี
ครับอ๋อครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตามที่ท่านร้องเรียนนะ
หนึ่งหนึ่งสามห้านะครับนะครับ
ครับ นะครับ
ดูได้ในเว็บไซต์นะครับของกองปราบปรามเลยนะครับขึ้นอันดับหนึ่งของ
ครับ
Google คีย์คำว่ากองปราบปรามเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับอยากจะฝากอะไรช่วงสุดท้ายกับผู้บริโภคนิดหนึ่งครับ
ช่วงสุดท้ายเนี่ยนะฮะคือ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมันมันเกี่ยวกับอาหารสินค้าอะไรทุกอย่างนะฮะซึ่งซึ่งต้องมีกฎหมายควบคุมทุกอย่างนะฮะมีกฎมีระเบียบอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้
ครับ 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 ครับ
นะฮะเราช่วยกันนะฮะเพื่อความเป็นอยู่ ของสังคมนะฮะให้ให้มีชีวิต ที่ดี
ครับ
นะครับ แล้วเป็นการต้อนรับนะฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เอ อี ซี นะฮะ
ถูกต้องครับปีหน้านี้แล้วครับใกล้ตัวเรามากเลยครับ
ครับปีหน้าเนี่ยฮะ ครับใกล้ตัวมากนะฮะนะฮะกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการใช้ร่วมกันนะฮะ
อืมครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรา มาช่วยร่วมกันนะฮะช่วยร่วมกันแล้วก็ให้ความรู้อะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับกับพี่น้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ ในการทำงานของส่วนราชการนะฮะจะได้ง่ายขึ้นถ้าท่านมีความเข้าใจนะครับอยากฝากว่าถ้าท่านมีปัญหาอะไรนะฮะสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้ายังรอรอรอรับสายท่านอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับวันนี้ดีใจนะครับที่กองปราบปรามนะครับได้มาทำกิจกรรมเพื่อผู้บริโภคโดยเฉพาะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
เพื่อพวกเราโดยเฉพาะวันนี้นะครับพลตำรวจโทนะครับประเจตนะครับได้มาให้ความรู้นะครับมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะให้โอกาสแวะไปเยี่ยมสตูดิโอเราบ้างขอบพระคุณมาก